ครูพอลล่าครับทำไมผู้หญิงชอบให้เอาใจล่ะครับนะคะครูพอลล่าจะบอกอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็คือผู้หญิงน่ะเขาก็ต้องเป็นคนที่ ชอบให้ผู้ชายเอาใจ ชอบให้คนที่เขารักเอาใจใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่โดนเอาใจน่ะเวลาที่ถูกเอาใจน่ะเฮ้ยมันโคตรฟินมันโคตรมีความรู้สึกเลยมีความรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะผู้หญิงจะชอบมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ชายที่รู้ตรงนี้แล้วนะคะ ก็ฝึกเอาใจนะคะ ผู้หญิงให้เป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องทุ่มเท สิ่งของมีค่าเลอค่าอะไรต่างๆ มากมายไม่เลยนะคะ การเอาใจผู้หญิงก็คือใช้คำพูดดีๆ ชมเธอหน่อยนึงนะคะ หรือ ให้ สิ่งของมันอาจจะไม่เลอค่าไม่มากมาย แต่ว่าให้ในวันที่ สำคัญสำหรับผู้หญิง ผู้หญิงจะจำ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆในความรักที่เธอฝังอยู่ในจิตสำนึกของเธอว่าเฮ้ยวันนี้วันครบรอบแต่งงานวันนี้เป็นวัน วาเลนไทน์วันนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันนี้เป็นวันเกิดนะคะ อะไรพวกนี้นะคะ ผู้หญิงจะเป็นคนละเอียดอ่อน เก็บความรายละเอียด เยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นผู้ชายถ้าคุณรู้จักเคล็ดลับข้อนี้แล้วนะคะ ใช้ ความเอาใจให้เป็นนะคะ และเขาผู้หญิงคนนั้นก็จะรักคุณมากขึ้นนะคะ และเขาจะ ให้คุณมากกว่าที่คุณให้เขาเป็น10เท่านะคะ อะไรก็คือจากที่คุณเอาใจเขานิดหน่อยนะคะ พูดดีๆกับเธอซะหน่อย ซื้อของให้เธอซะหน่อยจำวันสำคัญของเธอได้ซะหน่อย สิ่งที่เธอจะตอบแทนคุณก็คือการดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้น ความซื่อสัตย์ต่อคุณมีมากขึ้นนะคะ ทุกๆอย่างนะคะ ผู้หญิงจะทำให้คุณมากขึ้นกว่าเดิมเป็น10เท่านะคะ แต่มีข้อแม้ว่าคุณอย่ามองว่าสิ่งที่เธอทำให้คุณนั้นเป็นของตายนะคะ เพราะว่าเธอทำด้วยหัวใจ ที่มีความรู้สึกรักอย่างเต็มเปี่ยม ไม่ใช่หัวใจที่ตายด้าน เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าผู้หญิงที่ให้ความรักคุณมากมายนะคะ เขาจะเป็นของตายของคุณนะคะ ไม่ใช่นะคะ อย่าเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นแล้ว คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าคุณต้องเอาใจผู้หญิงแบบไหน และทำให้ผู้หญิงมีความสุขและรักคุณมากขึ้นนะคะ ด้วยรักครูพอลล่า